มาอยู่ตรงริมริมถนนพอดีพอดีเลย
อ่ะ
ต้องระวังนะครับ นี่ตรงนี้ก็มี
โอ้โหมีหลายตัวเลย
มีหลายตัวเลย
นี่อยู่ใต้ปีกเครื่องบินนะเนี่ย
ตัวนี้ก็มีอีกตัวหนึ่งนะคอยาว โอ้โหตัวใหญ่มากเลย ตัวหนึ่งถ้าทางจะหลายล้านนะครับท่านผู้ชม ตัวใหญ่มากท่านผู้ชมนี่ สังเกตคนกับ ไดโนเสาร์ที่โอ้โหแบบ
เขามองไม่เห็นเราอ่ะเนี่ย ไดโนเสาร์ตัวเนี้ย
มันสูงมาก เออหางมันอยู่นู่น ตัวใหญ่จริงอันนี้ก็สร้างเท่ากับตัวจริงเลยมั้งเนี่ย โอ้โห ใหญ่จริงๆอ่ะเดี๋ยวลองไปดู ดูตัวมากับไดโนเสาร์เลย มาตัวเล็กนิดเดียวเองไดโนเสาร์ตัวเบ้อเร่อเลย
เดินไปเดินมาเกือบถึงรถแล้ว
อ่าใช่มีประมาณนี้ครับ เขากำลังจะ